สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้มานำเสนอรถไถติดคีบ อวยชัยนะคะฟอร์ด 6600 P5 ตัวนี้จะเปิดราคาอยู่ที่ 375,000 บาทนะคะ ปากคีบสวยไม่มีหักดามนะคะ สภาพพร้อมใช้งานค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0650470370 0817294501 ตัวนี้จะเปิดราคาอยู่ที่ 375,000 บาทนะคะ พร้อมเล่มทะเบียน สนใจเข้ามารับชมสินค้าได้ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ย้ำนะคะ สนใจติดต่อ 0650470370 0817294501